หากว่าใครดูคลิปนี้ได้จนจบขอให้พบแต่สิ่งดีพิษสมัยใครดวงตกโชคร้ายต้องหมดไปหากว่าใครกดไลค์ให้ดวงดีบุญสัมพันธ์ดนบันดาลให้มาพบขอน้อมนบเทพเทวาที่อาศัยกราบขอพรไหวพระรัตนตรยัย เพื่อส่งไปต่อกุศลและผลบุญขอยินดีกับผู้ที่ปรับฐานดวงบรรลุล่วงสรรสร้างทางสวรรค์ขอให้มีลาบยศทุกสิ่งอันการงานนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไปผู้อยากปรับฐานดวงอธิษฐานขอบรรดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ เทพทั้งหลายให้สุขสรรสมหวังดั่งตั้งใจ